เมนเราจะร้องเพลงนี้ด้วยคำอธิษฐานนะครับ โอ้ พระเจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ ได้สัมผัส พระองค์อยากบอกว่ารักรักพระองค์ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์ โอ้พระเจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัส พระองค์อยากบอกว่ารักพระองค์ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์ อยากบอกว่าเรารักพระองค์ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์ เอเมนขอบพระคุณพระเจ้า ให้เราเป็นเหมือนกับเพลงนี้ ให้เราเป็นผู้ที่อยู่ในพระทัยของพระองค์ให้ใจปรารถนาของเราทั้งหลายที่จะอยู่ในพระทัยของพระองค์ ที่จะอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ จะอยู่ในพระทัย พระองค์ เอเมนครับขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับพระคำของพระองค์นะครับใน วันนี้นะครับ เรามาถึงมัทธิวนะครับบทที่สามนะครับ ที่สามข้อที่สิบ เอ่อ ข้อที่สิบเจ็ด สิบ หกสิบเจ็ดนะครับ สิบหกกับสิบเจ็ดนะครับ ได้บอกว่าครั้นพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้ว ในทันใดนั้นก็เสด็จขึ้นจากน้ำและท้องฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ได้ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้า ดุจนกพิราบลงมาสถิตอยู่บนพระองค์ และนี่แน่มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมากเอเมน ขอบพระคุณพระองค์ พี่น้องที่รักทั้งหลายใน การที่ พระสุรเสียงของพระบิดาตรัสมาจากฟ้าสวรรค์ฮะ ในครั้งนี้นะฮะในครั้งที่เมื่อพระองค์บัพติศมาเนี่ย ก็เล็งถึงว่าพระองค์นะฮะ ในฐานะที่ การที่ พระเจ้าเนี่ยนะครับซึ่ง เต็มด้วย ตรีกภาพนะครับก็คือพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเมื่อพระบุตร นะมาในโลกนี้นะฮะพระบิดาก็ อยู่กับพระบุตรนะครับ แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์นะ ก็ มีสง่าราศี ของพระบิดานะครับก็มีการ แหวกออกของท้องฟ้าพระคัมภีร์บอกว่ามีการแหวกออกท้องฟ้าก็แหวกออกนะพระองค์ก็เห็นพระวิญญาณ ของพระเจ้าดุจนกพิราบนะนะครับพระวิญญาณของพระเจ้าก็ลงมานะลงมาสถิตอยู่บนพระองค์เอเมน นะครับตรงนี้นะครับก็คือ ในในการที่พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่เราทั้งหลายได้บัพติศมาเนี่ยในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่ล้ำค่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการที่พระองค์เนี่ย นำพระพรนะที่ยิ่งใหญ่เอเมน ความอุดมสมบูรณ์ความไพบูลย์ ไม่รู้จะกล่าวเป็นคำไหนความมั่งคั่งก็ได้นะความ อัศจรรย์นะ ของพระวิญญาณของพระองค์มาสถิต เมื่อครั้งที่พระองค์เนี่ยทรงบัพติศมาเอเมน นะพระเยซูเจ้าทรงสำแดงให้เห็นว่าการนี้เป็นการของพระเจ้าเอเมน การงานนี้เป็นกิจการของพระเจ้าเป็นการเคลื่อนไหวของพระเจ้าเป็นการงานที่แหวก แหวกท้องฟ้าแหวกออกหมายถึงว่าความมืด ผีผีมารซาตาน สิ่งต่างๆในด้านลบ ได้ถูกอันตรธาน เพราะอาณาจักรของพระองค์ ใกล้มาแล้ว เอเมน เมื่อพระบุตรมา ก็ทำลายความมืดเอเมนทำลายความมืดในด้านไหนฮะอัศจรรย์ไหมฮะพระบุตรมา ความตายก็ถูกสยบ เอเมน สมัยก่อนคนเนี่ย คนไม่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 มีทางที่จะ ชนะความตายได้ นะครับเอเมน แม้ว่าฟื้นจากความตายแต่ก็ตายอยู่ดีอ่ะเอเมนแต่พระบุตรมาพระบุตรของพระเจ้ามาพระเยซูเจ้ามาสำแดงชัยชนะนิรันดร์เอเมน เป็นขึ้นจากความตายไม่ตายอีกเลยนะฮะเป็นมนุษย์คนแรกในโลกเลยฮะเอเมน นะครับก็คือพระบุตรของพระเจ้า พระองค์มาสำแดงสภาพนิรันดร์ให้แก่เราทั้งหลายซึ่งต้อนรับพระองค์กลายเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้าเอเมน นะครับนี่คือสิ่งที่อัศจรรย์ยิ่งนักนะนะครับซึ่งการที่ พระคัมภีร์ได้เปิดเผยไว้นะครับในมัทธิวเนี่ยนะ บทที่หนึ่งเนี่ย ได้พูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์นะแล้วก็พระคริสต์ผู้เป็นพระบุตรด้วยแล้วก็พระเจ้า ผู้เป็นพระบิดาในข้อยี่สิบสามนะตรงนี้ก็คือเอ่ยถึงการกำเนิดของพระเยซูเจ้านะครับซึ่งเป็นมนุษย์ในเวลานั้นนะครับในฐานะที่พระเยโฮวาเนี่ย พระผู้ช่วยให้รอดนะแล้วก็พระเจ้าที่อยู่กับเรานะครับในฐานะที่สำแดงกายเป็นรูปธรรมนะครับ นี่คือการสำแดงการเป็นรูปธรรม นะครับปรากฏเป็นจริงเอเมน การปรากฏเป็นจริงในลักษณะมนุษย์ เอเมน นี่คือสิ่งที่อัศจรรย์นะ ไม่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 มีใครเทียบได้เลยการอัศจรรย์ไม่ว่าจะเป็น เดินบนน้ำไม่ว่าจะเป็นห้ามพายุ ทำให้ ลาซารัสพ้นจากความตายนะครับจากอุโมงค์นะครับ พ้นจากการตายนะครับ แล้วก็คนคน คนป่วยหายป่วย ตาบอดหายบอด คนพิการ คนอัมพาต รับการรักษา นี่คือสำแดงสภาพการเป็นรูปธรรมของพระเจ้า ทั้งพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงกระทำกิจอยู่บนแผ่นดินโลกเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว และสำแดงเป็นรูปธรรมในการที่เรามองเห็นตรงนี้ในการที่พระองค์เนี่ย ในบทที่สามได้ได้ให้เรามองเห็นนะ เราสังเกตดีๆนะว่าการที่พระบุตรเนี่ยยืนอยู่ในน้ำเนี่ย ซึ่งใช้การบัพติศมาภายใต้สวรรค์ที่เปิดออกเอเมน นะ เมื่อบัพติศมาสวรรค์เปิดออกเอเมน นะครับ เราต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่กำลังจะ บัพติศมาผู้เชื่อใหม่ที่ยังไม่ได้บัพติศมาเราต้องมองเห็นแล้วเราต้องอธิบายให้เขาเห็นว่า ตรงนี้สำคัญมากพระบุตร ยืนอยู่ แม่น้ำในเวลานั้นยืนอยู่ขณะที่ พระองค์เนี่ยบัพติศมาแล้วฟ้าสวรรค์เปิดออกพระวิญญาณเป็นนกพิราบนะในเวลานั้นดุจนกพิราบเสด็จลงมาบนตัวของพระเยซูเจ้าเอเมนนะครับนี่คือการสถิตนะพระคัมภีร์บอกว่าสถิต ลงมาสถิตอยู่บนพระองค์เอเมนนะครับลงมาสถิตอยู่บนพระองค์ นะครับ แล้วก็ ซึ่ง ในบทที่สิบสองเนี่ยพระบุตรในในด้านหนึ่งเนี่ย การดำเนินชีวิต บนแผ่นดินโลกของพระองค์เนี่ย พระบุตร ขับผีออก ในพระนามของพระองค์เอเมน โดยพระวิญญาณด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการที่อะไรฮะการขับผีออกเนี่ยเล็งถึงว่าอาณาจักรของพระองค์ มาถึงแล้วเอเมน โดยพระวิญญาณ เป็นการนำอาณาจักรของพระเจ้าพระบิดาเข้ามาบนแผ่นดินโลกนี้เอเมน พระบุตรก็มีฤทธิ์อำนาจนะฮะขับผีออก นะผีมันเห็นผีมันก็บอกว่าขอขอไป สิงในสุกรได้ไหม นะครับ ผีไม่มีไม่มี รูปร่างต้องอาศัยรูปร่าง นะครับ อาศัยได้ง่ายคือคนนี่แหละนะครับอาศัยคน นะครับ อาศัยคนนะครับอาศัยสัตว์นะครับ ดังนั้นเองเนี่ย เราทั้งหลายจำเป็นต้องมองเห็นนะว่า พระองค์เนี่ย ทรงมาทำลายอำนาจแห่งความมืดผีมันก็ต้อง ถูกย้ายลงไปที่ทะเลเลยฮะ เอเมน นะครับ เพราะว่า สิ่งที่สุกรสุกรก็กระโจนลงหน้าผาเลย นะครับ พระบุตรก็มีอำนาจที่จะขับผี วันนี้เราเหมือนกันนะนะครับ ในบทที่สิบหกเนี่ยพระบิดาก็เปิดเผยนะแก่พระบุตรนะครับแล้วก็พูดกับสาวกด้วยเพื่อที่จะ ให้คริสตจักรเนี่ยคริสตจักรของพระเจ้า เล็งถึงชีพจรของอาณาจักร เอเมนวันนี้การเคลื่อนไหวของคริสตจักรของพระเจ้าเนี่ย เปรียบเสมือนชีพจรหัวใจ โลหิตเลือดในร่างกาย การเคลื่อนไหว ของพระบิดาเอเมน วันนี้คริสตจักรเนี่ยทำหน้าที่ในการขับผีออกเอเมน ขับผีออก ถ้าเขาเราขับผีไม่ออกคนก็มาหาพระเจ้าไม่ได้ฮะเอเมน เราจะต้อง อดอาหารเอเมนอดอาหารก็คือดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณนะฮะไม่ใช่อดอดในด้านทัศนะภายนอกอดก็คือดำเนินชีวิตฝ่ายสวรรค์ฝ่ายศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายสูงส่งดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณ อัครทูตเปาโลว่าการต่อสู้เนี่ยไม่ได้ต่อสู้ด้วยเลือดและเนื้อ แต่ต่อสู้กับเทพสันติเทพเทพผู้ครองพิภพโมหะทั้งหลายแห่งความมืดโมหะมนต์ดำทั้งสิ้น ในย่านฟ้าอากาศ เอเมนเพื่อเราทั้งหลายเนี่ยจะสามารถที่จะ ครองอำนาจร่วมกันกับพระองค์ เพื่อมีชัยชนะ นะฮะ พระองค์อวยพรสาวกบอกว่าไงฮะท่านจะออกไปท่านจะขับผีออกท่านจะเหยียบงูร้ายแมลงป่องท่านจะกินยาพิษท่านจะไม่มีอันตรายใดๆเอเมน ไม่ว่าสิ่งร้ายใดๆก็จะไม่สามารถทำอันตรายเราได้แม้มันเกิดขึ้นกับเราเอเมน นี่คือสิ่งที่ พระองค์ทรงดูแลเรา ในขอบเขตแห่งอาณาจักรของพระองค์นะ แต่นั้นเองไม่ไม่หมายความว่าพระองค์ให้เราให้เราขาดกลัวไงพระองค์ให้เราทั้งหลายเนี่ยรู้ว่าคริสตจักรก็คือชีพจรแห่งอาณาจักรที่จะมาถึงเอเมน นะครับเป็นการปรากฏ ของอาณาจักรเบื้องต้นนะเอเมน ก็เมื่อวานนี้ ก็ได้พูดถึงว่า เมื่อเช้านี้ก็ได้พูดถึงว่า พระองค์เนี่ยอวยพรเราทั้งหลายเนี่ย เริ่มแรกหนึ่งก็คือเราต้อง เป็น บุตรดาวิด เอเมนพระเยซูเจ้าเป็นบุตรดาวิดก็คือกษัตริย์ครอบครองเราต้องเข้าสู่อาณาจักรเอเมนนะ บุตรดาวิด แล้วก็เป็นเชื้อสายอับราฮัมเชื้อสายของอับราฮัมได้รับพระพรความมั่งคั่ง ถ้าเราจะเป็นเชื้อสายของอับราฮัมถ้าเราจะเป็นผู้ที่ได้รับพระพร เราต้อง ยืนอยู่ เข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเพราะพระเยซูเจ้าเป็นเชื้อสายของอับราฮัมผู้เดียวที่นำเราเข้าสู่พระพรของอับราฮัมเอเมน นี่เราถึงบัพติศมาเข้าสู่พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าสู่พระคริสต์ด้วย เอเมน บัพติศมาเข้าส่วน บัพติศมาในพระนามพระบุตรเห็นไหมในพระนามพระบุตร เอเมน ก็คือเมื่อเดิมทีเราเองอยู่ในคำสาปแช่งอยู่ในอาดัม เนี่ย ไม่มีพระพรของอับราฮัม ตกเป็นคำสาปแช่ง เพราะอย่าลืมว่าพระพรเป็นมาจากพระเจ้า พระพรนานาประการในสวรรค์เป็นของพระเจ้า ไม่ได้มาจากมนุษย์เอเมนแต่เป็นมาจากพระเจ้าเป็นมาตามการเปิดเผยของพระเจ้าเอเมน เป็นมาตามการที่เรา คิดออก เอเมน บอกถูกทำได้สำเร็จเอเมน คนคนหนึ่งกว่าจะคิดได้ บางทีก็สายไปแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราคิดได้ล่ะ ต้อนรับพระเยซูเจ้าเอเมน มาเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตเมื่อต้อนรับพระองค์แล้วมาเป็นกษัตริย์ครอบครองเราก็จึงต้องอยู่ในขอบเขตแห่งพระพรนะอยู่ในชีวิตคริสตจักรของพระเจ้าเอเมน อยู่ในการนอบน้อมให้พระองค์เป็นกษัตริย์ครอบครอง นี่ก็คือเหมาะสมแล้วที่จะได้รับพระพรของอับราฮัม ความมั่งคั่งเอเมน ความร่ำรวยฝ่ายวิญญาณ ความร่ำรวย เอเมน นี่คือสิ่งที่สาเหตุที่คริสเตียนถึงมีความร่ำรวยเอเมนเพราะว่าเขาเองร่ำรวยฝ่ายวิญญาณ เขาเองร่ำรวยมาจากวิญญาณเอเมน เขาเองมั่งคั่งเพราะเป็นบุตรอับราฮัมไง เชื้อสายอับราฮัม ทางเดียวที่เราจะเป็นเชื้อสายของอับราฮัมก็คือเชื่อกับใจเชื่อในพระเยซูเจ้าเอเมน นี่ก็คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับเราทั้งหลาย นะ แล้วเราทั้งหลายต้องสามารถมองเห็นว่าการที่พระบุตรมาเนี่ยนะในฐานะที่มาสิ้นสุดอาดัม นะครับ มาพระองค์มาสิ้นสุดอาดัมในบทที่ยี่สิบแปดพระองค์มาสิ้นสุดอาดัมผ่านการที่พระองค์ทรงต้องไปตึงตายไง โคโลสีเลยบอกว่าพระองค์ไปตึงตายพระเยซูเจ้าไปตึงตาย อ่า กลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตตึงอาดัมคนสุดท้ายเนี่ยตายแล้วเอเมน อาดัมคนสุดท้ายหมายถึงว่าอาดัม อาดัมพระองค์ไม่เอาไง พระองค์ไม่เอา นะครับก็คือไปสิ้นสุด ไปสิ้นสุด ถ้าอาดัมก็คือยังอยู่ในคำสาปแช่งยังอยู่ในความยากจนยังอยู่ในความตกต่ำพ่ายแพ้ล้มเหลว ไม่มีชีวิตชีวา ไม่เป็นคนชอบธรรม ในสายพระเนตรของพระเจ้า พระองค์เลยไปสิ้นสุดอาดัม แล้วก็จนกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ก็เป็นขึ้นเนี่ยผ่านการเป็นขึ้น นะผ่านการเป็นขึ้นนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นนะครับแล้วก็สาวกก็ได้รับพระวิญญาณที่เที่ยงแท้นี้เอเมนและเราทั้งหลายก็เหมือนกัน นะครับเราก็เป็นพลไพร่แห่งอาณาจักรของพระองค์ผ่านการบัพติศมานี่แหละ ได้รับพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ความเที่ยงแท้นี้ เอเมน นะเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่นะพระกิตติคุณเนี่ยในการที่บัพติศมาเนี่ยมีมีมีบ่งบอกถึงการที่เราทั้งหลายเนี่ย ได้รับพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นี้ชีวิตศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับแล้วก็ อาณาจักรฝ่ายสวรรค์เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เป็น มนุษย์เลือดเนื้อไม่ใช่สิ่งที่ ของเลือดเนื้อนะครับหรือว่า เรียกว่า ถ้าบ้านเราเรียกว่า ชมรมสมาคมเหมือนโลกนี้นะครับ แต่ว่าเป็นฝ่ายสวรรค์ ที่เราทั้งหลายจุ่มเข้าสู่การสนิท จุ่มบัพติศมาคือจุ่มเข้าสู่การสนิท นะร่วมกับการตายและก็การเป็นขึ้นเข้าสู่ อาณาจักรสวรรค์ของพระองค์เอเมน นี่คือสิ่งที่สำคัญนะสำหรับชีวิตคริสเตียนนะครับพระคัมภีร์จึงจึงจึงบอกว่านะ ในข้อสิบเจ็ดว่าและนี่มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมาก เอเมน ดังนั้นเองพระบิดาก็รับรองเลยฮะรับรองเมื่อ เมื่อพระองค์สำแดงนะ การ กลับใจพระองค์บอกว่าผู้ที่กลับใจเท่านั้นจะได้ เข้าสู่อาณาจักรเอเมน กลับใจเหมือนเด็กเล็กๆอ่ะ เอเมน นะครับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆแล้วก็กลับใจ เพราะเด็กมันไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะแต่ไอเราเนี่ย ขนาด ขนาดเอ่อถามว่ากินข้าวแล้วยัง บางทีก็บอกว่า กินแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้กิน ทำอะไรอยู่ ไม่ได้ทำอะไรทั้งๆที่เล่นมือถืออยู่ ใช่ไหม นั่นก็คือสิ่งที่เป็น เล่ห์เหลี่ยมการกบฏ ของ ของคนที่เป็นฝ่ายเลือดเนื้อ นะครับดังนั้นเองพระคำจึงให้เรามองเห็นนะว่า ในการที่ มรดกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้เชื่อได้รับเนี่ย นะครับ ตลอดจนพระองค์ก็มีความ ความ อุดมสมบูรณ์พระพรอันศักดิ์สิทธิ์นะครับของอับราฮัม เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดนะมรดกที่เราได้รับในมัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งได้พูดถึงการนำพระพรอันศักดิ์สิทธิ์มาให้นะครับพระคริสต์ในฐานะเป็นบุตรของอับราฮัมใช่ไหม ได้พูดถึงในเรื่องนี้เพื่อให้เราทั้งหลายรับมรดก เอเมนจากเชื้อสายของอับราฮัมเนี่ย นะครับ ถ้าเรามีพระเยซูคริสต์เจ้า นะฮะ ในฐานะ กษัตริย์ครอบครองเรา เราก็ยังอยู่ในขอบเขตที่อวยพระพรอยู่ ขอบเขตของคริสตจักรขอบเขตแห่งอาณาจักรเอเมน เราอยู่ในขอบเขตอาณาจักรเราก็ได้พร เอเมน เราก็ได้รับการปกป้องเหมือนกับ พระคัมภีร์ ในมาลาคีได้เปิดเผยใช่ไหมว่า ไม่ว่าเราจะถวาย ทรัพย์ให้กับผู้รับใช้ให้กับพระเจ้า ในคริสตจักรการงานเพื่อการงานทุกอย่าง พระเจ้าว่าเราจะเปิดบนบัญชรท้องฟ้าหน้าต่างในสวรรค์เทพระพรมาให้เจ้า ในเรื่องนี้ เราจะขนาบตัวทำลายท่ามกลางเจ้า เอเมน นี่คือสิ่งที่พระองค์พระองค์เนี่ย สามารถที่จะ บังคับบัญชาพระพรนานาประการในสวรรค์ให้แก่เราได้เอเมน ผ่านการที่เราทั้งหลายต้อนรับพระบุตรนี้ ครอบครองชีวิตของเรา เอเมนเป็นทุกสิ่งเป็นกษัตริย์ แล้วก็ต่อมาเราจึงจะได้ ต้อนรับพระคริสต์ในฐานะเป็นเชื้อสายของอับราฮัมเพราะว่าพูดถึงบุตรดาวิดก่อนไงเอเมน พูดถึงฐานะกษัตริย์เพราะว่ากษัตริย์ดาวิดมาครอบครอง นำพระเจ้ามาสู่มนุษย์ สร้างพระนิเวศ นะครับต้องการสร้างพระนิเวศต้องการแต่ทำให้สำเร็จ แต่เมื่อสำเร็จแล้ว ผ่าน การแผ่ขยาย อาณาจักรก็คือ ซาโลมอนซาโลมอนก็คือมี การขยาย นะเผ่าพันธุ์นะครับเอเมนนี่คือสิ่งที่พระพร แห่งพระสัญญาของพระเจ้าเราจะได้รับเป็นมรดกนะครับตาม ทายาท ของพระสัญญา นะครับเป็น เชื้อสายของอับราฮัม ผ่านการที่เราทั้งหลายเชื่อในพระบุตรต้อนรับมรดกอันศักดิ์สิทธิ์นี้เอเมนขอให้เราทั้งหลายต้อนรับน้อมรับเอเมนไว้วางใจ เชื่อมั่นในพระเยซูเจ้าผู้ทรงนำหน้าเราเลี้ยงดูเราดูแลเรา นะครับคุ้มครองเราช่วยเรานะครับให้รอด เพราะพระนามของพระองค์เป็นพระนามที่ช่วยให้รอดนะครับแล้วก็ไถ่เรา ช่วยเราแล้วก็ในรูปธรรมของพระองค์ก็มาครอบครองถึงการที่พระองค์เนี่ยเป็นมรดกของเราแล้วก็ สิ่งที่พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณที่พระองค์ทรงมัดจำเป็นมรดกนั้นเป็นพระพรของเราแล้วเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ เป็นความมั่งคั่งที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งนักเป็นความ ไพบูลย์ ตามการเปิดเผยในพระคัมภีร์ที่ พระองค์เนี่ยสำแดงว่า ในฐานะที่เราได้รับเราต้อนรับมานั้น พระบิดาพระบิดาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราบัพติศมานั้น เป็นฐานะที่ยิ่งใหญ่ ที่จะมาสำแดงอาณาจักรของพระองค์ในขอบเขตของพระองค์ก็คือคริสตจักรของพระเจ้านะครับก็ขอให้เราทั้งหลายดำเนินในเส้นทางนี้ให้เราทั้งหลายมั่นคงไม่ท้อแท้ท้อถอยให้เราทั้งหลายสามารถที่เป็นผู้หนึ่งที่จับจ้องที่พระคริสต์เอเมนนะแล้วก็อวยพรแผ่นดินของพระเจ้าอวยพรการงานของพระองค์เพราะว่าคริสตจักรก็คือ ชีพจรแห่งอาณาจักรให้เราให้ความสำคัญตรงนี้นะพระเจ้าก็จะอวยพระพรเราและพระพรแห่งการเข้าสนิทในพระองค์นี้นะผ่านการที่เรารู้ว่าบัพติศมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะมีพระพร ที่อุดมสมบูรณ์เป็นมรดกโดยการที่พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายบริสุทธิ์เหมือนดั่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราและก็ตลอดจนความความศักดิ์สิทธิ์ความสูงส่งความเป็นรูปธรรมของพระคริสต์ที่ทรงกระทำไม่ว่าจะขับผีออกไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตไม่เคยขัดสนบนแผ่นดินโลกของพระเยซูเจ้าก็สำแดงผ่านเราการที่พระองค์ทรงสยบความมรณาสยบความหดหู่ท้อแท้เศร้าหมองไม่อิ่มใจกระวนกระวายคิดมากพระองค์ก็อยู่ในเรานั่นแหละเอเมนแล้วก็กำลังทำงานอยู่ในเราด้วยเอเมนเราจึงมีชีวิตชีวาโดยพระองค์เราจึงเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมเรี่ยวแรงกำลังเราเอเมนให้เราทั้งหลายร่วมใจอธิษฐานนะ เอเมนสรรเสริญพระเยซูเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเวลานี้ที่พระองค์ทรงเมตตาเราทั้งหลายให้เราทั้งหลายได้รู้ว่าพระองค์ทรงกระทำการ ฤทธิเดชอำนาจของพระองค์กระทำการเพื่อเราทั้งหลายจะได้มีชัยชนะ ผ่านการที่เราทั้งหลายเข้าสนิทในพระบุตรผ่านการบัพติศมาผ่านการที่เราทั้งหลายอยู่ฝ่ายวิญญาณผ่านการที่เราทั้งหลายเป็นหนึ่งกับพระองค์ขอให้ชีวิตของเราทั้งหลายที่จะมีกำลังใหม่สดในเวลานี้ที่เราทั้งหลายจะมีกำลังใหม่สดฝ่ายวิญญาณให้เราทั้งหลายมีกายภาพที่แข็งแรงมีการถวายสง่าราศีแด่พระองค์โดยพระกำลังของพระองค์พระเกียรติสง่าราศีและชีวิตที่ใหม่สดนั้นถวายแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจขอพระองค์ทรงอารักขาเราอวยพรธรรมิกชนทั้งหลายอวยพรพี่น้องทั้งหลายอวยพรลูกเหล็กเล็กแดงอวยพรคนหนุ่มสาวอวยพรคนที่วัยทำงานอวยพรทุกคน ที่เป็นคู่สูงวัยคนเจ็บป่วยไม่สบายคน ยากจนคน ที่ขัดสนก็ขอพระเจ้าทรงอุ้มชูดูแลประทานสติปัญญาให้ประทานการอวยพรให้พระพรนานาประการในสวรรคสถานของพระองค์มีอุดมสมบูรณ์ยิ่งนักขอพระองค์ทรงถ่ายเทให้แก่เราทั้งหลายอย่างที่พระองค์ทรงให้พระบุตรนั้นมีชัยชนะเหนือทุกสภาพการแห่งการตกต่ำพ่ายแพ้ล้มเหลวเราทั้งหลายจึงมีชัยชนะโดยพระบุตรนั้นเราจึงมีชัยชนะผ่านการเขนของพระองค์ผ่านการเป็นขึ้นจากความตายของพระองค์ผ่านการที่พระองค์มีฤทธิเดชแห่งการเสด็จสู่สวรรค์ด้วยขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาเราทั้งหลายพระองค์ประทานพระวิญญาณให้แก่เราทั้งหลายเพื่อเราทั้งหลายจะมีการ มั่งคั่งในด้านฝ่ายวิญญาณที่เป็นการมัดจำของพระองค์ทรงประทานให้แก่เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ขอครอบครองเราขอ ให้เราทั้งหลายสามารถที่จะเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตบนแผ่นโลกมีชัยชนะต่อโลกนี้มีชัยชนะต่อทุกสภาพการที่ตกต่ำล้มเหลวขอพระเจ้าอวยพรทุกคนพี่น้องทั้งไกลและใกล้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ใกล้ที่สุดขอขอพระเจ้าทรงอำนวยอวยพรทุกคนอารักขาทุกคนฝากไว้ทุกสิ่งมอบไว้ทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์อันอวยพรอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าสูงสุดในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน น้องแบ่งปันครับ